10. นารทสูตร ว่าด้วยพระนารทะ สมัยหนึ่ง ท่านพระนารทะอยู่ที่กุกุตาราม เขตกรุงปาตลีบุตร ก็สมัยนั้น พระนางภัททาราชเทวีผู้เป็นที่รัก เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามุนทะสวรรคตแล้ว เมื่อพระนางภัททาราชเทวีสวรรคตแล้ว พระองค์ก็ไม่สงสนาน ไม่แต่งพระองค์ ไม่เสวยพระกรยาหาร ไม่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ ซบอยู่ที่พระศพของพระนางตลอดคืนตลอดวัน ลำดับนั้น พระเจ้ามุนทะได้รับสั่งเรียกมหาอมาตย์ชื่อว่า โสการักขะ ผู้เป็นที่รักมาตรัสว่า ท่านโสการักขะ ผู้เป็นที่รัก ท่านจงยกพระศพของพระนางภัททาราชเทวี ใส่ไว้ในรางเหล็กที่เต็มด้วยน้ำมัน แล้วเอารางเหล็กอื่นปิดไว้ เพื่อเราจะได้เห็นศพพระนางให้นานๆ โสการักขะมหาอมาตย์ทูลรับสนองพระบรมราชโองการแล้ว จึงจัดการยกพระศพพระนางใส่ไว้ในรางเหล็กที่เต็มไปด้วยน้ำมัน แล้วเอารางเหล็กอื่นปิดไว้ ครั้งนั้น โสการักขะมหาอมาตย์ได้มีความคิดว่า พระนางภัททาราชเทวีผู้เป็นที่รัก เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามุนทะนี้ได้สวรรคตแล้ว เมื่อพระนางสวรรคต พระราชาก็ไม่สงสนาน ไม่แต่งพระองค์ ไม่เสวยพระกรยาหาร ไม่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจ ทรงซบอยู่ที่พระศพของพระนางตลอดคืนตลอดวัน พระองค์พึงเสด็จเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์รูปไหนหนอ ทรงสดับธรรมแล้ว จะพึงละลูกศรคือความโศกได้ ลำดับนั้น โสการักขะมหาอมาตย์ได้คิดต่อไปว่า ท่านพระนารทะรูปนี้อยู่ที่กุกุตาราม เขตกรุงปาตลีบุตร กิตติศัพท์อันงามของท่านขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า เป็นบัณฑิต เป็นผู้ฉลาด เป็นนักปราชญ์ เป็นพหูสูตร กล่าวถ้อยคำไพเราะ มีปฏิภาณดี เป็นพระผู้ใหญ่ และเป็นพระอรหันต์ จึงควรที่พระเจ้ามุนทะจะเสด็จเข้าไปหาท่าน เพื่อบางทีจะได้ทรงสดับธรรมของท่านแล้ว จะทรงละลูกศรคือความโศกได้บ้าง ต่อมาโสการักขะมหาอมาตย์ได้เข้าไปเฝ้าพระเจ้ามุนทะ แล้วกราบทูลว่า ขอเดชะ ท่านพระนารทะรูปนี้อยู่ที่กุกุตาราม เขตกรุงปาตลีบุตร กิตติศัพท์อันงามของท่านพระนารทะขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า เป็นบัณฑิต เป็นผู้ฉลาด เป็นนักปราชญ์ เป็นพหูสูตร กล่าวถ้อยคำไพเราะ มีปฏิภาณดี เป็นพระผู้ใหญ่ และเป็นพระอรหันต์ จึงควรที่พระองค์จะเสด็จเข้าไปหาท่าน เพื่อบางทีพระองค์ได้ทรงสดับธรรมของท่านแล้ว จะทรงละลูกศรคือความโศกได้บ้าง พระเจ้ามุนทะจึงรับสั่งว่า ท่านอมาตย์ถ้าเช่นนั้นท่านจงไปกราบเรียนท่านพระนารทะให้ทราบก่อน เพราะกษัตริย์เช่นเราพึงเข้าใจว่าสมณะหรือพราหมณ์ที่อยู่ในราชอาณาจักรยังไม่ได้แจ้งให้ทราบก่อนจะพึงเข้าไปหาได้อย่างไร มหาอมาตย์ทูลรับสนองพระบรมราชโองการแล้ว ได้เข้าไปหาท่านพระนารทะถึงที่อยู่ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบเรียนว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระนางภัททาราชเทวีผู้เป็นที่รักเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้ามุนทะนี้ได้สวรรคตแล้ว เมื่อพระนางสวรรคตพระราชาก็ไม่สงสนานไม่แต่งพระองค์ไม่เสวยพระกรยาหารไม่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจทรงซบอยู่ที่พระศพของพระนางภัททาราชเทวีตลอดคืนตลอดวัน ขอท่านพระนารทะโปรดแสดงธรรมแก่พระราชาโดยที่พระองค์ได้สดับธรรมของท่านแล้วจะทรงละลูกศรคือความโศกได้ ท่านพระนารทะจึงกล่าวว่า มหาอมาตย์บัดนี้ขอให้พระราชาทรงทราบเวลาที่สมควร ลำดับนั้นโสการักขะมหาอมาตย์ลุกจากที่นั่งถวายอภิวาทท่านพระนารทะ ทำประทักษิณแล้วได้เข้าไปเฝ้าพระเจ้ามุนทะกราบทูลว่า ขอเดชะ ท่านพระนารทะได้เปิดโอกาสให้เสด็จไปแล้ว บัดนี้ขอพระองค์ทรงทราบเวลาที่สมควรเถิดพระเจ้าค่ะ พระเจ้ามุนทะรับสั่งว่า ท่านอมาตย์ถ้าเช่นนั้นท่านจงให้พนักงานตระเตรียมภาณะอย่างดีไว้ มหาอมาตย์ทูลรับสนองพระบรมราชโองการแล้ว ให้พนักงานตระเตรียมพระราชภาณะอย่างดีไว้ เสร็จแล้วจึงกราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าได้ให้พนักงานตระเตรียมพระราชภาณะอย่างดีไว้เสร็จแล้ว บัดนี้ขอพระองค์ทรงทราบเวลาที่สมควรเถิดพระเจ้าค่ะ ลำดับนั้นพระเจ้ามุนทะเสด็จพระราชดำเนินไปสู่กุกุตารามเพื่อพบท่านพระนารทะ ด้วยราชานุภาพอันยิ่งใหญ่ เสด็จไปเท่าที่พระราชภาณะจะไปได้ เมื่อเสด็จถึงแล้วก็ได้เสด็จพระราชดำเนินเข้าไปยังอาราม ทรงเข้าไปพบท่านพระนารทะ ทรงถวายอภิวาทแล้วประทับนั่งณที่สมควร ท่านพระนารทะจึงได้ถวายพระพรเท้าถือว่า ขอถวายพระพรมหาปพิธ ฐานะห้าประการนี้อันสมณะพราหมณ์เทวดา มาร พรหมหรือใครๆในโลกนี้ไม่พึงได้ ฐานะห้าประการอะไรบ้างคือ 1. ขอสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่ 2. ขอสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้ 3. ขอสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตาย 4. ขอสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่าสิ้นไป 5. ขอสิ่งที่มีความฉิบหายเป็นธรรมดาอย่าฉิบหาย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมแก่ไป เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว เขาไม่พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของเราคนเดียวเท่านั้นที่แก่ไป แท้จริงสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติก็แก่ไปทั้งสิ้น เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว ถ้าเราจะพึงเศร้าโศกลำบากร่ำไรทุบอกคร่ำครวญหลงงมงาย อาหารเราก็จะไม่อยากรับประทาน กายก็จะเศร้าหมอง การงานก็จะหยุดชะงัก พวกศัตรูก็จะดีใจ และพวกมิตรก็จะเสียใจ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้วเขาย่อมเศร้าโศกลำบากร่ำไรทุบอกคร่ำครวญหลงงมงาย นี้เรียกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับถูกลูกศรคือความโศกที่มีพิษทิ่มแทงแล้ว ย่อมทำตนเองนั่นเองให้เดือดร้อน สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมเจ็บไข้ ละถึง สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมตายไป สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมสิ้นไป สิ่งที่มีความฉิบหายเป็นธรรมดาของปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมฉิบหายไป เมื่อสิ่งที่มีความฉิบหายเป็นธรรมดาฉิบหายไปแล้ว เขาไม่พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความฉิบหายเป็นธรรมดาของเราคนเดียวเท่านั้นที่ฉิบหายไป แท้จริงสิ่งที่มีความฉิบหายไปเป็นธรรมดาของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติก็ฉิบหายไปทั้งสิ้น เมื่อสิ่งที่มีความฉิบหายไปเป็นธรรมดาฉิบหายไปแล้ว ถ้าเราจะพึงเศร้าโศกลำบากร่ำไรทุบอกคร่ำครวญหลงงมงาย อาหารเราก็จะไม่อยากรับประทาน กายก็จะเศร้าหมอง การงานก็จะหยุดชะงัก พวกศัตรูก็จะดีใจ และพวกมิตรก็จะเสียใจ เมื่อสิ่งที่มีความฉิบหายเป็นธรรมดาฉิบหายไปแล้วเขาย่อมเศร้าโศกลำบากร่ำไรทุบอกคร่ำครวญหลงงมงาย นี้เรียกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับถูกลูกศรคือความโศกที่มีพิษทิ่มแทงแล้ว ย่อมทำตนนั่นเองให้เดือดร้อน ส่วนสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมแก่ไป เมื่อสิ่งที่มีความแก่ไปเป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของเราคนเดียวเท่านั้นที่แก่ไป แท้จริง สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติก็แก่ไปทั้งสิ้น เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว ถ้าเราจะพึงเศร้าโศกลำบากร่ำไรทุบอกคร่ำครวญหลงงมงาย อาหารเราก็จะไม่อยากรับประทาน กายก็จะเศร้าหมองการงานก็จะหยุดชะงักพวกศัตรูก็จะดีใจและพวกมิตรก็จะเสียใจ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมไม่เศร้าโศกไม่ลำบากไม่ร่ำไรไม่ทุบอกไม่คร่ำครวญไม่หลงงมงาย นี้เรียกว่าอริยสาวกผู้ได้สดับถอนลูกศรคือความโศกที่มีพิษทิ่มแทง ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับทำตนนั่นเองให้เดือดร้อน อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกปราศจากลูกศร ย่อมดับทุกข์ได้ด้วยตนเอง สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาของอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมเจ็บไข้ ละถึง สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาของอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมตายไป สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาของอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมสิ้นไป สิ่งที่มีความฉิบหายไปเป็นธรรมดาของอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมฉิบหายไป เมื่อสิ่งที่มีความฉิบหายไปเป็นธรรมดาฉิบหายไปแล้ว อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความฉิบหายไปเป็นธรรมดาของเราคนเดียวเท่านั้นที่ฉิบหายไป แท้จริงสิ่งที่มีความฉิบหายไปเป็นธรรมดาของสัตว์ทั้งปวงที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติก็ฉิบหายไปทั้งสิ้น เมื่อสิ่งที่มีความฉิบหายเป็นธรรมดาฉิบหายไปแล้ว ถ้าเราจะพึงเศร้าโศกลำบากร่ำไรทุบอกคร่ำครวญหลงงมงาย อาหารเราก็จะไม่อยากรับประทาน กายก็จะเศร้าหมอง การงานก็จะหยุดชะงัก พวกศัตรูก็จะดีใจ และพวกมิตรก็จะเสียใจ เมื่อสิ่งที่มีความฉิบหายเป็นธรรมดาฉิบหายไปแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมไม่เศร้าโศกไม่ลำบากไม่ร่ำไรไม่ทุบอกไม่คร่ำครวญไม่หลงงมงาย นี้เรียกว่าอริยสาวกผู้ได้สดับ ถอนลูกศรคือความโศกที่มีพิษทิ่มแทงปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ทำตนเองให้เดือดร้อน อริยสาวกผู้ไม่มีความโศกปราศจากลูกศร ย่อมดับทุกข์ได้ด้วยตนเอง ขอถวายพระพร มหาบพิตร ฐานะห้าประการนี้แล อันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกนี้ไม่พึงได้ ท่านพระนารทะครั้นกล่าวเวยากรณภาษิตนี้แล้วจึงได้กล่าวคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ประโยชน์แม้เล็กน้อยในโลกนี้ใครๆย่อมไม่ได้ด้วยความเศร้าโศกย่อมไม่ได้ด้วยความคร่ำครวญ พวกศัตรูทราบว่าเขาเศร้าโศกเป็นทุกข์ย่อมดีใจ แต่ในการใดบัณฑิตฉลาดในการวินิจฉัยเหตุผล ไม่หวั่นไหวในอันตรายทั้งหลาย ในการนั้นพวกศัตรูเห็นหน้าซึ่งไม่ผิดปกติของบัณฑิตนั้นผู้ยังยิ้มแย้มตามเคยย่อมเป็นทุกข์ บัณฑิตพึงได้ประโยชน์ในที่ใดๆด้วยวิธีใดๆคือด้วยการสรรเสริญด้วยการร่ายมนต์ด้วยการกล่าวคำสุภาษิตด้วยการให้หรือด้วยการอ้างประเพณี ก็พึงบากบั่นในที่นั้นๆด้วยวิธีนั้นๆถ้าทราบว่าประโยชน์นี้เราหรือคนอื่นไม่พึงได้ เธอผู้ไม่เศร้าโศกควรอดทนโดยพิจารณาว่า เราได้ทำงานอย่างมุ่งมั่นแล้ว บัดนี้เราจะทำอย่างไร เมื่อท่านพระนารทะกล่าวอย่างนี้แล้วพระเจ้ามุนทะได้ตรัสถามว่า ธรรมบรรยายนี้ชื่ออะไร ท่านพระนารทะถวายพระพรว่า ขอถวายพระพร ธรรมบรรยายนี้ชื่อเหตุถอนลูกศรคือความโศก พระเจ้ามุนทะตรัสชมว่าท่านผู้เจริญ ธรรมบรรยายนี้เป็นเหตุถอนลูกศรคือความโศกได้อย่างแท้จริง ท่านผู้เจริญธรรมบรรยายนี้เป็นเหตุถอนลูกศรคือความโศกได้อย่างแท้จริง เพราะได้ฟังธรรมบรรยายนี้ข้าพเจ้าจึงละลูกศรคือความโศกได้ ลำดับนั้นพระเจ้ามุนทะได้รับสั่งโสการขะมหาอมาตย์ว่า ท่านจงถวายพระเพลิงพระศพของพระนางภัททาราชเทวีแล้วทำเป็นสถูปไว้ ตั้งแต่วันนี้ไปเราจะอาบน้ำแต่งตัวบริโภคอาหารและประกอบการงาน นารทสูตรที่10จบ